สวัสดีครับ ลัคกี้ ยูสคาร์ รถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Harrier สองจุดศูนย์ Premium เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเป็นรุ่นท็อปสุด เครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กว่ากิโล เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่างสมบูรณ์ ภายในสวยหลังคาแก้วซันรูฟ เอกสารครบพร้อมโอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถอยู่ลาดพร้าวกรุงเทพ สนใจติดต่อฝ่ายขายได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ